สวัสดีครับพวกผมมิ่งเกมเมอร์ทีวีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสัตว์ประหลาด ไทแลนด์นะครับ วันนี้นี่คือสัตว์ประหลาดไทแลนด์นะครับ อยู่ในกล่องนี้ ผมได้ไทแลนด์มาสัตว์ประหลาดมีชื่อว่าไทแลนด์ นี่นะครับไทแลนด์ นี่ครับสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าไทแลนด์ผมจะบอกประวัติและส่วนสูงของไทแลนด์นะครับ ไทแลนด์ปรากฏตัวครั้งแรกในปี 1973 ในเรื่องอุลตร้าแมนทาโร่ ความสูงของไทแลนด์ 62 เมตร น้ำหนักของไทแลนด์ 57,000 ตัน ครับไทแลนด์เกิดขึ้นมาจากสัตว์ประหลาดทั้ง 7 รวมร่างกันมีส่วนเขาตรงนี้นี่นะครับ เขาตรงนี้ ไทแลนด์เอามาจากสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่า อีโกรัส ส่วนหูของไทแลนด์เนี่ยหู ของไทแลนด์เอามาจากมนุษย์ต่างดาวที่มีชื่อว่า อีคารุส ส่วนท้องของเนี่ยท้องของไทแลนด์เอามาจากสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าเวสตา ส่วนแขนสองข้างเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แขนสองข้าง ตรงนี้ตรงนี้ ส่วนแขนทั้งสองข้างของไทแลนด์เอามาจากสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าปรปัส ส่วนขาของ ไทแลนด์เอามาจาก เลดคิงขาตรงนี้นะครับ เอามาจากเลดคิง ส่วนหางนี่นะครับ หางตรงนี้ หางของไทแลนด์ เอามาจากสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่า คิงแคป ซิ่ง ส่วน หางเอามาจากสัตว์ประหลาดที่ชื่อ ว่าคิงแคนเซอร์กีรัน ความสามารถของไทแลนด์พ่นไฟ นี่นะครับ สามารถพ่นไฟออกทางปาก พ่นไอเย็นออก ทางพุงตรงนี้นะครับพ่นไอเย็น ดูดกลืน ลำแสงของอุลตร้าแมนนะครับ นี่ก็คือเป็นประวัติถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีประวัติผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย แล้วมาดูถึงตัวกล่องกันดีกว่า นี่ก็กิงกะ ซีโร่อันนี้ผมยังไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดอะไรเพราะ อันนี้ก็ ทาโร่อันนี้ก็ เดี๋ยวกันนะมันชื่ออะไรนะไทแลนด์ มันจะเหมือนกับกล่องนี้มากเลยนะครับ ในกล่องเนี้ย แต่ว่าคนละอันกัน จะมาดูกันถึง นี่เป็น DX อุลตร้าแมนกิงกะ นะครับ เป็น DX